หมูหัน
ฮะ
<laughs> อันดับแรกเอาซี่โครง ซี่โครง
ซี่โครงมาดิ
วางเลยเพื่อน
ต่อไปเฮาซีเฮ็ดขั้นตอนคือ เฮ็ดให้หนังมันตึง
ใช่
สามสี่
ตักน้ำร้อน มาลวก
โอ้ กว่าจะได้กินดูดิวิธีขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะครับผม
ใช่
<laughs> ทำไมเห็นยัง
อัน น้ำส้มสายชู
อืม
กับซีอิ๊วดำ
อืม
แต่งสีให้หนังมัน
โอเค
สวย อุ้ยสวัสดีสวัสดี
ดีนะ กินข้าวมาก่อนนะ
เอาเหรอ อันนี้เราทำวันนี้
อืม
กินพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ครับเที่ยงคืนเจอกันครับ
<laughs> แล้วก็ทาหมูด้วยน้ำหมักก็ สามเกลือ
ข้าวหมู
ใช่เพิ่มความหอมและรสชาติ
อะไรวะ
จริงจริงจริง
อันนี้เป็นขั้นตอนที่ว่าทาน้ำมันพืชครับลงหมูเนาะให้หมูมันแบบว่ามีความเป็นน้ำมันน้ำมัน นี่ แต่ตอนนี้ครับหมูเราเสร็จแล้ว นี่ก็หนังนะ อืม